สวัสดีครับพบกับช่างโอซ่อมคอมนะครับวันนี้มีโน้ตบุ๊กเข้ามาซ่อมนะครับเป็น Lenovo นะครับ ideapad นะครับ320นะครับ อาการ แจ้งว่าเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะลอง on ให้ดูนะครับ จ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับกระแส standby นะครับ ผมกด on นะครับปุ่มสวิตช์ on นี่อยู่ที่คีย์บอร์ดนะครับนี่นะครับ กดคีย์บอร์ด on แล้วก็เปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองแกะเครื่องดูนะครับ ตอนนี้รอยบอร์ดออกมาแล้วนะครับผม เราจะมาวัดไฟกันนะครับ part บอร์ดก็จะเป็น DG421 นะครับ Ref 1.0 นะครับ part บอร์ด NM-B242 นะครับ part บอร์ด นะครับ อาการแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับชุดไฟ19นะครับ เพราะว่า standby เนี่ยมันต่ำเกินนะครับต่ำผิดปกติมันเหมือน19ไม่ข้ามนะครับเราจะมาวัดไฟ19กันนะครับ ผมจะวัดที่ เฟสก่อนนะครับเฟสนี้ครับ เฟสตัวแรกนะครับ ด้านไฟ เข้านะครับ มีไฟนะครับ ด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ การเนี้ย19ไม่ข้ามครับผม น่าจะมีโหลดนะครับ น่าจะมีโหลด ฝั่ง19โวลต์นี่นะครับ ทำให้ไฟ19นี่ไม่เข้าบอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะลองอัดไฟกันดูนะครับเผื่อจะมีตัวร้อนนะครับ เมื่อกี้ผมลองอัดไฟเข้าไปในลาย19แล้วนะครับก็ไม่เจอตัวร้อนนะครับไม่มีการช็อตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่ IC Charge นะครับมีปัญหานะครับทำให้ไม่ จ่ายไฟ 24 25 โวลต์ไปเปิดขา gate ของเฟสนะครับ ก็จะมาวัดไฟที่ IC Charge แทนนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ BQ24780S นะครับ ก็ต้องวัดไฟเลี้ยงนะขา28นะครับแล้วก็ไฟ AC เด็กนะครับขา6นะครับ แล้วก็ ขา24นะครับที่เราต้องวัดนะครับผม แล้วก็มีขา5นะครับ AC OK เนี่ยครับขา4ก็คือไฟที่ไปได เฟสนะครับเดี๋ยวจะย่อรูปลงมานะครับจะเห็น นี่นะครับขา4เนี่ยครับมันจะไปไดเกตนะครับ ทำให้ไฟ19ข้ามเฟสมานะครับ นี่ครับ ก็เกี่ยวพันกับ IC Charge นะครับ เพราะว่าบอร์ดไม่มีการช็อตก็มีที่เดียวแล้วครับก็วัดไฟ IC Charge ก่อนครับผม ก็วัดขา28ก่อนเลยนะครับเป็นไฟเลี้ยง ขา28นะครับ มีไฟเลี้ยงแล้วนะครับ ก็มาวัดขา6นะครับ ขา6นะครับ มี 2.698 นะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อไปผมจะไปวัดที่ขา24นะครับ ขา24ขา24นะครับ วันที่ 4 ตัวนี้ก็มี 6 ประมาณ 6 โวลต์นะครับ 5.99 นะครับ ก็ประมาณ 6 โวลต์ก็โอเคนะครับ ถูกต้องนะครับ แต่ทำไม 19 ไม่ข้ามนะครับ ไปมาวัดขา 5 กันดูครับ ขา 5 นะครับ AC ไม่โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองจัดการเปลี่ยน IC Charger ลองดูครับ เผื่อจะปิดงานนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน IC Charge เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ 19 ก็ข้ามแล้วนะครับ จะมาลองออนให้ดูนะครับ ว่าจะขึ้นภาพไหมนะครับ แล้วครับ ลุ้นกันครับผม 19 เข้าแล้ว 3 โวลต์ 5 โวลต์ก็ออกแล้วนะครับ แต่จะขึ้นภาพหรือไม่นั้นก็ต้องลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นภาพแล้วนะครับ สาเหตุที่มัน ไม่ขึ้นภาพเมื่อกี้นะครับ เปิดไม่ติดเมื่อกี้เป็นที่คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเสียด้วยนะครับ นี่ครับ ผมลอยแพคีย์บอร์ดออกนะครับ แล้วลองกด จิ้ม on เองนะครับ ที่ขา 31 นะครับ ก็คือ คีบขา 31 กับขา 32 ครับ เข้าหากันนะครับ มันก็จะ on นะครับ ก็ขึ้นภาพนะครับ แสดงว่าคีย์บอร์ดเสียด้วยนะครับ ผมต้องสั่งคีย์บอร์ดมาเปลี่ยนอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ปิดงาน นะครับสำหรับ Lenovo นะครับ ideapad 320 นะครับก็คงจะปิดงานแล้วนะครับ ก็รอแค่สั่งคีย์บอร์ดมาเปลี่ยนนะครับ แต่อาการจริงๆก็คือ 19 ไม่ข้ามนะครับ ซ่อมเสร็จเจอคีย์บอร์ดเสียนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ